วิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง B K เจ็ดเจ็ด อีกหนึ่งความสำเร็จของระบบส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ จุดเริ่มต้นจากเกษตรกรต้นแบบ นายคมสันกลางโชคชัย ได้ต่อยอดเงินชดเชยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มาปรับเปลี่ยนพื้นที่การเกษตรของตนเอง ด้วยการปลูกกล้วยหอมทอง ซึ่งผลผลิตเป็นที่น่าพึงพอใจ สามารถเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร อีกทั้งมีตลาดรองรับคือ วิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองสารน้ำโขง ที่รับซื้อแล้วกระจายสินค้าให้กับเซเว่นอีเลฟเว่นในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบเอ็ด จังหวัด สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬและสำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญ เล็งเห็นถึงปัญหาของผลผลิตที่ไม่เพียงพอ เนื่องจากความต้องการของตลาดสูง จึงส่งเสริมการจัดตั้งเป็น วิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง B K เจ็ดเจ็ด ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อกลุ่มมีความเข้มแข็ง มีการตลาดที่มั่นคง ทำให้เกิดการขยับขยาย และพัฒนาเป็นแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง B K เจ็ดเจ็ด ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬ และสำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญ ยังส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรเข้าสู่มาตรฐาน จี เอ พี ให้สินค้าเกษตรมีคุณภาพ ปลอดภัยทั้งระบบ โดยสมาชิกได้ให้ความสนใจในการพัฒนาคุณภาพผลผลิตของตนเอง จึงดำเนินการขอรับรองมาตรฐาน จี เอ พี และผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี แล้วหลายราย จากการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง B K เจ็ดเจ็ด ส่งผลให้กลุ่มได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬ และสำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญ ในการอบรมถ่ายทอดความรู้ ประสานหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรหนองคาย เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการเกี่ยวกับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ พร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่กลุ่ม สถานีพัฒนาที่ดินบึงกาฬ ให้คำแนะนำการตรวจวิเคราะห์ดิน และการส่งเสริมการปรับปรุงบำรุงดิน สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดบึงกาฬ ให้ความรู้ในการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมในพื้นที่สปก.ให้มีความยั่งยืน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร อำนวยความสะดวกในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน สนับสนุนแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬ ประชาสัมพันธ์แหล่งผลิตและจำหน่ายกล้วยหอมทอง B K เจ็ดเจ็ด ผ่านรายการเกษตรไทยบ้านไทยบึงกาฬ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บึงกาฬส่งเสริมการดำเนินงานในรูปแบบวิสาหกิจชุมชนและการจัดทำบัญชี สำนักงานพลังงานจังหวัดบึงกาฬให้ความรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยี การใช้พลังงานสะอาด มีการใช้ระบบเครื่องสูบน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์ หาแหล่งน้ำบาดาลโดยใช้พลังงานสูบน้ำในระบบโซลาร์เซลล์ เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำใช้ได้ตลอด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพรเจริญ ดำเนินการตรวจสารเคมีตกค้างในเลือด และสุขภาพจิตของสมาชิกในกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองสารน้ำโขง ทำการตลาดให้กับกลุ่ม โดยใช้หลักตลาดนำการผลิต
กลุ่มของเราจากเบื้องต้นมีสมาชิก ร่วมกันปลูกเจ็ดถึงแปดราย ตอนนี้ เราใช้ยุทธศาสตร์ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มเติมผลผลิต จนมีสมาชิกเพิ่มขึ้น จำนวน สามสิบห้า ราย และมีพื้นที่ปลูก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ และมีลูกค้าที่จะรับซื้อกล้วยจากประเทศญี่ปุ่น และมีแผนจะทำการส่งออกในปีถัดๆไปครับผม
สำหรับแผนพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง B K เจ็ดสิบเจ็ด ในอนาคต หนึ่ง จัดตั้งเป็นโรงคัดแยก สอง จัดตั้งเป็นโรงแปรรูป เช่น โรงงานเส้นใย โรงงานกระดาษ โรงงานผลิตไวน์ สาม โรงงานผลิตปุ๋ย จัดตั้งเป็นแปลงสาธิตเพื่อที่จะให้เกษตรกรที่มีความสนใจได้เข้ามาศึกษาและเรียนรู้ ในการปลูกกล้วยหอมทองเพื่อการส่งออก ส่วนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน B K เจ็ดสิบเจ็ด ได้ รับ ความช่วยเหลือและสนับสนุนจากธนารักษ์พื้นที่จังหวัดบึงกาฬในการเช่าใช้พื้นที่ตามที่กล่าวมา
จากจุดเริ่มต้นในการรวมกลุ่มจนถึงปัจจุบัน กลุ่มไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จึงมีการกำหนดและวางแผนพัฒนาอยู่เสมอ จะเห็นได้ว่าวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง B K เจ็ดสิบเจ็ด ประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน